สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความทรงจำครั้งสุดท้าย ย้อนดูพิงกี้สาวิกา แตงโมนิดา ออกรายการคู่ครั้งสุดท้าย ก่อนเป็นตำนาน ช่วงนี้ต้องบอกว่าวงการบันเทิงมีข่าวใหญ่ข่าวช็อก ให้หลายคนได้ติดตามแบบต่อเนื่องไม่ซ้ำวัน ล่าสุด คมชัดลึกบันเทิง จะพาไปย้อนดู เรื่องราวของสองนางเอกดัง เพื่อนรักสุดซี้ อย่างพิงกี้สาวิกา กับแตงโมนิดา ที่เคยมาออกรายการคู่กันครั้งสุดท้าย ก่อนกลายเป็นตำนาน โดยย้อนไปเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม หกสี่ สองนางเอกดัง เพื่อนสุดซี้ ที่รู้จักกันมา ยี่สิบเอ็ด ปี อย่างพิงกี้สาวิกากับแตงโมนิดา เคยกอดคอกันมาออกรายการคุยแซบโชว์ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เปิดเผยเรื่องลับที่ไม่เคยบอกตั้งแต่ช่วงสมัยเรียนด้วยกัน โดยพิงกี้สาวิกาก็เล่าให้ฟังถึงความสัมพันธ์ที่สนิทกับแตงโมนิดา มานานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี ในสมัยวัยเด็กเรียนหนังสือและอยู่ห้องเดียวกัน พิงกี้เข้าวงการบันเทิงก่อน ส่วนแตงโมเริ่มเข้าวงการช่วงตอนอยู่มัธยมปลาย โดยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ และตอนเด็กๆ เราทั้งสองคนก็อยู่ชมรมคลาสร้องเพลง เรียนร้องเพลงด้วยกันอีกด้วย ในนั้นก็มีพี่บิ๊ก ดี ทู บี เรียนด้วย แต่พิงกี้คือร้องเพลงเก่งมาก แต่ก็มีความลับที่ใครไม่รู้ ถึงจะสนิทกันมาก แต่ก็จะมี character ที่แตกต่างกัน คือพิงกี้จะเป็นคนเรียบร้อย เป็นเด็กเรียน เด็กขี้อาย เป็นเด็กเนิร์ด ตอนเรียนใส่กระโปรงยาวเลยหัวเข่าเรียบร้อยมาก ตอนเรียนนั่งอยู่แถวหน้า ส่วนแตงโมไม่นั่งแถวหน้า จะนั่งไปทุกแถวทุกที่ เท่านั้นยังไม่พอ แตงโมยังเป็นคนสอนให้พิงกี้พับกระโปรงขึ้นมาให้ดูสั้นๆ เพราะตอนปล่อยกระโปรงยาวๆ คือป้ามาก หัวเราะ ส่วนเรื่องความรักความฮอตในวัยเด็กใครฮอตกว่ากัน ซึ่งพิงกี้ก็รีบพูดว่าแตงโมฮอตมาก มีหนุ่มๆมารุมจีบเยอะมากๆ เรียกว่าโมเมนต์ในครั้งนั้นเป็นโมเมนต์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นออกสื่อพร้อมกันเป็นครั้งสุดท้าย เพราะหลังจากนั้นประมาณสองเดือนก็มีข่าวสุดช็อกที่สร้างความตกใจและความโศกเศร้าเป็นอย่างมาก หลังนางเอกดังแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตปริศนา จมกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้สะพานพระรามเจ็ด ช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม ของช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า และสำหรับการเสียชีวิตของแตงโมนิดา เพื่อนสนิทพิงกี้สาวิกา เล่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงอาสาสมัครช่วยกันตามหาร่างไร้วิญญาณของแตงโมนิดา โดยใช้เวลานานกว่าหลายชั่วโมง แต่ก็ยังไม่พบจนกระทั่งในที่สุดหน่วยกู้ภัยทางน้ำก็พบร่างแตงโมนิดาในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า ท่ามกลางความสะเทือนใจของแฟนๆ คนในครอบครัวและผู้ติดตามข่าวที่เอาใจช่วยในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก และแม้แตงโมจะจากโลกนี้ไปแล้วกว่า หก เดือน เรื่องของคดียังต้องรอข้อสรุปจากทางอัยการอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกห้า ที่ใกล้จะถึงนี้ เรียกว่าข่าวแตงโมนิดายังเคลียร์ไม่จบ ก็มีข่าวสุดช็อกที่เกิดขึ้นกับนางเอกดังพิงกี้สาวิกาเพื่อนสนิทแตงโมนิดาผู้ล่วงลับต่อทันที หลังเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกห้า พนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ สี่ ได้ยื่นฟ้องนายกิติเชษฐ์ชัยเดชพี่ชายของพิงกี้สาวิกากับพวกรวม สิบเก้า คนในคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ทีดี ในความผิดฐานหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง ซึ่งในจำนวนนี้มีชื่อของพิงกี้สาวิกา หรือสาวิกาชัยเดช รวมทั้งแม่อ้อยศิรินยาชัยเดช คุณแม่ของนางเอกสาวพิงกี้สาวิกา ตกเป็นจำเลยที่สอง โดยคำฟ้องระบุพฤติการว่าจำเลยกับพวกรวม สิบเก้า คน มีเจตนาทุจริตหลอกลวง โดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จผ่านระบบเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ดอท คอม และแอปพลิเคชัน Facebook ในชื่อบัญชี อภิลักษ์คลับ อภิลักษ์โกธิ และ Forex ทรี ดี โดยอ้างว่าจะนำเงินไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลต่างๆ Forex และเสนอผลตอบแทนในอัตราร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของผลกำไรที่ได้จากการนำไปลงทุนเทรดค่าเงิน และประกันเงินต้นที่ร่วมลงทุนร้อยละ หนึ่งร้อย ประกอบกับจำเลยทั้ง สิบเก้า ได้อาศัยโอกาสจากการมีชื่อเสียงความน่าเชื่อถือของจำเลยทั้ง สิบเก้า คน ที่เป็นดารานักแสดงนักร้อง บุคคลในวงการบันเทิง บุคคลในวงการชั้นสูงหรือไฮโซ รวมถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับจำเลยทั้ง สิบเก้า ในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ และโดยการหลอกลวงดังกล่าว ทำให้ประชาชนผู้เสียหาย หลงเชื่อ ถูกหลอกลวง โดยได้ทรัพย์สินที่เป็นเงินรวมผู้เสียหายจำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน และมีการกู้ยืมเงินรวมกัน มีความเสียหายรวม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้าน แปดแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง บาท ส่งผลให้ต้องคุมตัวพิงกี้สาวิกา และแม่อ้อยสิริญญาชัยเดช ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ยกคำร้อง ก่อนคุมตัวส่งเข้าทัณฑสถานหญิงกลางทันที และหลังจากที่พิงกี้สาวิกาถูกนำตัวฝากขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง และมีการแยกกักโรคห้าวัน ก็ได้ส่งตัวพิงกี้และคุณแม่เข้าสู่แดนแรกรับ สำหรับผู้ต้องขังใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นมีรายงานว่าพิงกี้มีอาการเครียดร้องไห้ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ออกมาจากเรือนจำในเร็วๆนี้น้อยมาก แต่หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ